เอ๋มิราสุดทนแฉครูไพบูลย์บล็อกเฟซบุ๊กหลังทักมาคุยเรื่องนี้ ยังคงเป็นที่พูดถึงบ่อยครั้งสำหรับประเด็นของครูไพบูลย์แสงเดือนเดินหน้าฟ้องเกรียนคีย์บอร์ด และฟ้องอดีตภรรยาเอ๋มิราหลังไปร่วมออกรายการดังทางช่องทีวีจนเกิดกระแสร้อนแรง ต่างมีความคิดเห็นต่างๆนานาแตกต่างกันไป ล่าสุดเอ๋มิราได้ไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับและมีบางช่วงบางตอนพูดถึงประเด็นที่อดีตสามีฟ้องฟมิ่นประมาทและประกาศจะขอนำสายแนนมาเลี้ยงดูเอง โดยเผยว่าจากกรณีที่นายห้างประจักษ์ชัยแชร์ข่าวว่าทางพ่อสายแนนมาขอเอาลูกคืน ก็อยากพูดเรื่องนี้เหมือนกันวันนี้มีหลายเรื่องเข้ามาตอนนี้เอ๋ก็คุยกับผู้ใหญ่อยู่ว่าจะยังไง ตอนแรกเขาเอาเฟซบุ๊กแม่บ้านทักมา พูดคล้ายๆแบบเอาลูกคืนไปจะเอาลูกไปเรียนหนังสือ ก็คุยกันดีๆนี่แหละค่ะ เราก็บอกไปว่าตอนนี้อยู่กับลูกก็มีความสุขดี ตอนนี้ลูกก็อยากอยู่กับเอ๋ด้วย เขาก็บอกสิทธิทุกอย่างก็ตามที่หย่ากัน ก็เลยบอกว่าเซ็นยกลูกให้เอ๋หน่อยหรือเอาสิทธิเท่ากันก็ได้ ก็พูดคุยกันดีๆ แต่เขาก็ตอบมาว่าในใบหย่าเขียนยังไงก็ตามนั้นเลย เอ๋เลยบอกต่อว่า เอ๋ไม่มีอะไรจะพูดด้วยแล้วถ้าลูกต้องการอะไรเอ๋ก็ตามนั้นเลย พอเอ๋บอกให้ยกสิทธิให้บอกจะเลี้ยงเองเขาก็บล็อกเฟซบุ๊กไปเลย ก็เลยงงว่าจะทักเอ๋มาทำไมถ้าไม่อยากพูดคุยกันดีๆ ถ้าทักมาบอกนี่นี่เห็นแก่ลูกบ้างอยู่ๆก็บล็อกไป ก็เลยเฉยๆไม่คิดอะไรปล่อยไปตอนนี้เอ๋ก็มีความสุขกับการขายของอยู่กับลูกก็มีความสุขแล้ว วันก่อนเพื่อนส่งมาให้ดูว่าเขาโพสต์คิดถึงลูกแล้วตอนที่ทักมาทำไมไม่คุยกันบล็อกเราเพื่ออะไร มาวันนี้เขามาหาลูกสายแนนขี่จักรยานกับเพื่อนเพื่อนอยู่มีย่าเอ๋ออยู่ด้วย เอ๋ก็ขายของอยู่พอไปถึงสายแนน สายแนนร้องไห้และวิ่งหนีพ่อเอ๋ก็ได้ยินเสียงเขาก็เลยเปิดประตูออกไปเห็นว่าเขาอยากจะกอดลูกจับลูก หอมลูกประมาณนี้ก็มองดูเฉยๆไม่ได้พูดอะไรว่าลูกจะยังไงก็ไม่ได้กีดกันไม่ได้โวยวายอะไร ก็เดินไปหาสายแนนสายแนนก็กอดเอ๋ร้องไห้เอ๋ก็อุ้มลูก ทางพ่อสายแนนบอกว่าถ้าไม่ไปด้วยจะไม่มาหาอีกตอนนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรด้วยก็ถามลูกว่าลูกอยากไปไหม ลูกก็กอดเอ๋ร้องไห้เขาก็รู้แหละว่าลูกไม่อยากไปด้วยเขาก็ขึ้นรถไปเลย ก็เลยบอกลูกว่า อยากอยู่กับแม่เอ๋จะไม่มีใครมาเอาไปได้ รอบบ้านก็เห็นว่าสายแนนวิ่งรอบศาลาหนีพ่อ คนแถวนั้นก็บอกให้พ่อจับหน่อยสายแนนบอกไม่ไม่นี่ก็ทำให้เห็นว่าความต้องการของลูกคืออยากอยู่กับเอ๋ มีความสุขคิดอยู่ว่าจะย้ายลูกมานี่เพื่อเรียนเพราะเอ๋สามารถเลี้ยงลูกได้แล้ว หาเงินให้ลูกได้ ตอนนี้ลูกยังปิดเทอมอยู่ว่าจะคุยกับเขาแต่เขาก็บล็อกไปแล้ว ก็เลยไม่รู้ว่าจะยังไงเหมือนกัน